ปัญหาใต้ตาคล้ำเกิดจากอะไรบ้างนะครับ มาดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับหมอนี้นะครับ เราอยู่ในรายการนะครับหมอขอเคลียร์นะครับ ส่วนประเด็นที่จะเคลียร์ในวันนี้นะครับก็คือปัญหาเรื่องของ
ใต้ตาคล้ำเกิดจากสาเหตุไหนได้บ้างคะ
ก็เชื่อว่าปัญหาใต้ตาคล้ำนะครับเป็นปัญหาที่กวนใจนะครับใครหลายๆคนมีคนมาปรึกษาเรื่องปัญหาของใต้ตาคล้ำเนี่ยเยอะมากเพราะว่าสาเหตุคือดวงตาเป็นสิ่งที่เราจะมองกันเป็นอย่างแรกนะครับดวงตาก็จะบอกถึงความว่าพักผ่อนเพียงพอไหมสุขภาพดีหรือเปล่านะครับดูสดชื่นไหมแล้วก็ดูสดใสแค่ไหนแต่ปัญหาใต้ตาคล้ำเนี่ยครับคิดว่าเป็นทุกคนนะครับแม้แต่หมอก็ยังเป็นเองเลยสาเหตุเนี่ยมันมีหลายสาเหตุเลยนะครับอย่างแรกเลยคือกรรมพันธุ์เปรียบเสมือนสีผิวนะครับบางคนเกิดมาผิวคล้ำบางคนเกิดมาผิวขาวใต้ตาก็เหมือนกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวนะครับบางคนเนี่ยคล้ำมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับบางคนก็ใต้ตาไม่ค่อยคล้ำอย่างที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวบางโรคที่ทำให้ปัญหาใต้ตาคล้ำเนี่ยเป็นมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเรื่องของโรคภูมิแพ้นะครับจะมีการไหลเวียนของหลอดเลือดไม่ดีนะครับเกิดการหลอดเลือดดำขยายนะครับก็ทำให้ใต้ตาเนี่ยดูคล้ำมากขึ้นอย่างที่สามก็คือเรื่องของพฤติกรรมเราเองนะครับตั้งแต่เรื่องของการนอนดึกนะครับอดนอนเยอะนะครับมีการใช้สายตาเยอะรวมถึงการขยี้ตาเบี้ยงขยี้ตาเยอะนะครับเกิดการเสียดสีนะครับเม็ดสีใต้ดวงตาเนี่ยก็เกิดการหมองคล้ำมากขึ้นรู้ไหมว่าการดื่มน้ำน้อยก็ทำให้ใต้ตาเนี่ยดูคล้ำขึ้นเพราะว่าผิวเนี่ยแห้งลงนะครับครับเรื่องข้อสี่นะครับก็เป็นเรื่องของอายุที่มากขึ้นนะครับก็ทำให้ผิวใต้ตาเนี่ยบางลงนะครับกระดูกเนี่ยครับแล้วก็เบ้าลึกขึ้นเบ้าตาลึกขึ้นนะครับทำให้เห็นเงาใต้ตาหรือว่าร่องใต้ตาเนี่ยลึกขึ้นทำให้ใต้ตาดูคล้ำนะครับก็สำหรับปัญหาใต้ตาหลายแบบนะครับก็จะมีการรักษาเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราใต้ตาเนี่ยคล้ำเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับอย่างแรกเลยถ้าเป็นกรรมพันธุ์นะครับอันนี้อาจจะรักษาไม่หายหรือดีขึ้นได้บ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นเรื่องของอ่ะภูมิแพ้ถ้าอาการเรื่องของโรคบางอย่างเนี่ยดีขึ้นนะครับปัญหาใต้ตาคล้ำเนี่ยก็น้อยลงแล้วก็ต้องเน้นรักษาเรื่องของโรคเป็นสำคัญถัดไปนะครับเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมก็เช่นการดื่มน้ำเยอะๆนะครับการนอนให้เพียงพอนะครับการใช้สายตาให้น้อยลงเสริมพวกการใช้พวกสกินแคร์นะครับพวก eye cream หรือว่าการทำมาร์คประคบเย็นก็ทำให้ปัญหาใต้ตาคล้ำน้อยลงรวมถึงปัญหาบางส่วนนะครับสามารถแก้ไขได้ด้วยการเติมฟิลเลอร์นะครับสารเติมเต็มใต้ดวงตาเพราะว่ามันจะเป็น hyaluronic acid เนาะก็ทำให้ไปเติมเต็มให้ผิวรอบดวงตาเนี่ยมีความฟูขึ้นนะครับชุ่มชื้นขึ้นผิวหนาขึ้นนะครับปัญหาใต้ตาคล้ำเนี่ยก็จะดูน้อยลงหรือบางคนนะครับก็อาจจะเหมาะการฉีดวิตามินบำรุงใต้ตานะครับพวกกลุ่มพวก พี อาร์ พี นะครับหรือว่าเป็นพวกของการฉีดของที่คลินิกก็จะเป็น Diamond Eye นะครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาใต้ตานะครับก็บางทีไม่จำเป็นต้องเติมแต่ฟิลเลอร์เพียงอย่างเดียวนะครับก็ลองมามาปรึกษาดูว่าใต้ตาเราเป็นแบบไหนนะครับอะไรการรักษาแบบไหนที่จะตอบโจทย์มากกว่ากันนะครับผมก็ลองมาปรึกษาที่คลินิกก่อนได้นะครับส่วนคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากให้หมอคุยอยากให้เคาะให้เคลียร์เรื่องไหนนะครับก็ลองส่งคอมเมนต์มานะครับแล้วก็เราจะมาทำคลิปให้ความรู้ดีๆอย่างนี้ครับ